เรามาดูช่องทางที่เราจะติดต่อกับประกันสังคมในช่วงที่เราต้องกักตัวอยู่กับบ้านดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่กิ่งที่ Sabaijung Station คุยกันวันนี้ชีวิตต้องไปต่อค่ะ ช่วงนี้หลายๆคนนะคะ ก็บอกว่าติดต่อประกันสังคมยาก พี่ก็ได้รวบรวมช่องทางที่เราจะสามารถติดต่อกับประกันสังคมได้นะคะ บางทีมันก็อาจจะไม่ได้คล่องสะดวกสบายเหมือนกับช่วงก่อนหน้านี้เท่าไหร่ พี่เคยทำรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งตอนช่วงนั้นเนี่ยมันยังไม่ใช่ช่วงที่ระบาดรุนแรงอะค่ะ ช่องทางที่เราพอจะติดต่อกับประกันสังคมได้ในช่วงนี้นะคะ ก็มี Call Center หนึ่งห้าศูนย์หก นะคะ สำนักงานประกันสังคมเขตพื้นที่ ซึ่งเราก็ติดต่อทางโทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็ทางด้าน เฟซบุ๊ก เป็นแฟนเพจของเขาเราสามารถที่จะส่งข้อความ inbox ไป แล้วก็ใน Live Chat อยู่ในเว็บไซต์ค่ะ ซึ่งแต่ละอันเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดต่างกัน เดี๋ยวเรามาคุยไปทีละช่องทางค่ะ เรามาเริ่มที่ช่องทางแรกเลยค่ะ Call Center หนึ่งห้าศูนย์หก นะคะ
กันสังคม จะอยู่ข้างกันขอโทษ
ช่องทางนี้ก็เป็นที่รู้จักกัน popular มาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แต่ก็มีบางช่วงนะที่เอ่อมันแจมอ่ะ สายมันแจมโดยเฉพาะช่วงที่เขามีเหมือนกับว่าประกาศอะไรออกมาในสายจะแบบแน่นมากๆเลยล่ะค่ะ วิธีการติดต่อเนี่ยเราต้องเตรียมข้อมูลของเราให้พร้อมเลย บัตรประชาชนหมายเลข หมายเลขบัตรประชาชนของเราหรือข้อมูลต่างๆที่เราได้ยื่นเรื่องไปแล้วหรือเราต้องการจะสอบถาม เขาก็จะให้เราเนี่ยนะคะบอกหมายเลขบัตรประชาชน ซึ่งเขาก็จะมีข้อมูลพื้นฐานของเราอยู่นะคะ แต่ว่าพอบางเรื่องที่เราเพิ่งเสนอเรื่องไป ยื่นเรื่องไปบางทีเขาก็ตอบไม่ได้ อันนี้จากประสบการณ์ของพี่นะคะ แต่ถ้าเป็นกฎเกณฑ์หรือเอ่อเรื่องของเราแต่ว่ามันได้ยื่นเรื่องไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเขาก็ตอบได้อยู่นะคะ อันนี้ก็ต้องเอ่อลองดูหลายๆช่วงเวลาอย่าโทรติดๆกันนะคะ โทรแล้วก็อาจจะเว้นระยะสักพักหนึ่งแล้วก็โทรใหม่นะคะ ถ้าเราหรือไม่เราก็ไปโทรนอกเวลางานนะคะ อาจจะช่วง เอ่อ สองทุ่ม สามทุ่มอย่างพี่พี่เคยโทรสามทุ่มนะ ก็โอเคนะ ก็ ก็มีคนรับสายแล้วก็ตอบข้อมูล แต่ก็ยังมีข้อจำกัดในเรื่องที่ว่า เอ้ย เราก็เพิ่งยื่นเรื่องไปได้ไม่กี่วันเขาก็ตอบไม่ได้นะคะ อันนี้เราต้องไปสอบถามที่สำนักงานประกันสังคมเขตพื้นที่เอาละค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูช่องทางต่อไปค่ะ นอกจาก Call Center หนึ่งห้าศูนย์หก เนี่ย คราวนี้เราไปที่ Live Chat นะคะ ซึ่งอยู่ในเว็บไซต์ของประกันสังคม ไปที่หน้าของประกันสังคมเลยค่ะ อันนี้พี่ดูจากมือถือนะคะ ก็เราก็ไปตรงใกล้ๆกับ ด้านล่างของเขาเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีช่อง เขาจะเขียนไว้เลยว่า Live Chat แล้วก็กดเข้าไปค่ะ เขาก็จะมีคล้ายๆช่องข้อความให้เรากรอก ซึ่งเป็นการกรองข้อมูลของเราอีกที ก็จะมีชื่อ เอ่อ เบอร์ติดต่ออีเมล แล้วก็ เอ่อ เลขบัตรประชาชน รวมทั้งปัญหาหรือ เอ่อ เรื่องราวที่เราต้องการจะสอบถามเนี่ยเขาก็ แล้วเราก็ต้องรอให้เขาตอบกลับมานะคะ อันนี้ก็เป็น Live Chat ที่พี่ยังไม่เคยลองนะ อันนี้ต่อไปที่ Facebook Fanpage นะคะ ของประกันสังคม สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานค่ะ ซึ่งเขาเปิดเป็น Facebook เอ่อ Fanpage ก็จะมีข้อมูลข่าวสารต่างๆนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะไปอัปเดตข้อมูลจาก เอ่อ แฟนเพจอันนี้ได้รวมทั้งส่งข้อความไปทาง Inbox ถาม เขาถึงเรื่องราวที่เราต้องการทราบอะค่ะ อันนี้ก็ค่อนข้างจะ เร็วเหมือนกันนะคะ ดูจากหลายๆคนที่เขาคอมเมนต์เนี่ยก็เอ่ออาจจะไม่ไม่ทันใจในทันทีทันใด แต่ก็เรียกว่าเขาก็ตอบอยู่ละค่ะ ต่อไปอะค่ะ สำนักงานประกันสังคมเขตพื้นที่นะคะ อันเนี้ยพี่คิดว่ามันก็ work อยู่นะ คือเราเนี่ยนะคะ ถ้าเราไปติดต่อกับเขาถึงแม้ในช่วงโควิดเขาก็ให้เราไปติดต่อ แต่เราไม่ได้พบเจ้าหน้าที่นะที่พี่ไปอะก็คือยื่นเรื่องเฉยๆอะค่ะ แต่เราอะสามารถขอเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็แผนกงานที่เราติดต่อ เช่น แผนกสิทธิประโยชน์ แผนกเงินสมทบอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เอาเบอร์โทรศัพท์มา แล้วเราก็โทรติดต่อไปที่สำนักงานประกันสังคมเขตพื้นที่นั้น แล้วก็ต่อแผนกหรืองานที่เราต้องการค่ะ เช่น งานสิทธิประโยชน์อย่างเงี้ย พี่ทำเรื่องสิทธิชราภาพ พี่ก็โทรไปติดต่อนะคะ ก็เขาก็รับสายอยู่นะ แต่ว่าบางทีมันก็ยากเหมือนกันนะ ต้องใช้เวลาค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกบางทีโทรหลายสายมากเลยอะค่ะ กว่าจะติด แต่พอติดแล้วก็เรามีโอกาสคุยกับเขา แล้วเราก็ต้องเตรียมข้อมูลอย่างที่บอกว่าเตรียมไว้เลย เขาต้องถามแน่เลขบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็เรื่องที่เราจะต้องการติดต่อคุณไปเรื่องยื่นเรื่องไว้วันที่เท่าไหร่ วันไหน หรือว่าเราต้องการจะสอบถามข้อมูลอะไรเนี่ย เราก็ต้องเตรียมรายละเอียดของเราเอาไว้เลย เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราจะพลาดโอกาสการคุยกับเขา เพราะว่าบางทีเขา เขาก็อาจจะมีงานเฉพาะหน้าที่ต้องรับผิดชอบอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นทางที่ดีเนี่ยเราเตรียมตัวเราให้พร้อมดีกว่าค่ะ มีโอกาสแล้วทั้งทีนะคะ ก็ต้องถามคำถามกันให้เต็มที่ค่ะ หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับเรานะคะทุกคน ขอให้เราร่วมมือร่วมใจผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป อย่าลืมรักษาสุขภาพทุกคนค่ะ